ไปแล้ว
อิปสวิชถ้าชนะอาร์เซนอลได้แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์จบเลย
อืม ครับ
มั่นใจแล้วมั่นใจ
พูดถึงอีกหนึ่งทีมได้ไหมอยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างใน
ไม่เอาแล้วใช่ไหมในถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษฮอยลุนยิงกี่โมงไม่รู้พี่
ได้ดูบ้างเปล่าไทยลีก 2อ่ะ
สุดสัปไม่ได้ดูข่าวแต่พี่โตโน่อะ
พี่โตโน่พาคินได้พื้นที่เพลย์ออฟไหมครับคุณโตโน่
ก็ <laughs> พอแล้วพอแล้วเขา
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่ลองหน่อยละ <laughs> เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเจ๋งครับสวัสดีทีมงานทุกท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานทางนี้พอ
วันนี้เติมตลอดครับผม
มาแล้วมาแล้ว นะครับ
แล้วเหลือ2คนครับ
เหลือสองคนเพราะว่าคุณเนมคุณลัชชี่เนี่ยไม่อยู่
โอ้โห ไปกีฬาอาวุโส
อ๋อ
ไปที่จังหวัดชลบุรีซึ่งเหมาะกับเขามากคุณเจ๋งนะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูภาพลักษณ์ดูอะไรเป็นคนอาวุโสอยู่เราสองคนยังวัยรุ่นอยู่
ครับ เฮ้ยแกทำตัววัยรุ่นอยู่นะ
เอาเหรอฮะแกชอบพวกนักร้องพวกรุ่นใหม่ๆเพื่ออะไรคุณรู้ไหม
ไม่ เพื่ออะไร
เพื่อนั่นแหละสาวๆ <laughs> เป้าประสงค์หลักของเขาแหละ
อย่าความจริงมาเล่าสิ
ผมรู้หมดแหละ
ครับ
เนี่ยผมผ่าน
ไปกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7ข้าวหลามเกม
ครับผม ข้าวหลามเกม
นะครับก็20ถึง26 เมษายนนี้ นะฮะก็จะมี40 50 60 70อะไรก็ว่ากันไป
ครับผม
นะครับก็วันนี้ก็เลยอยู่2คนนะ
เหลือ2 คนเหลือ2 คนแต่ว่าในสัปดาห์ถัดไปก็เดี๋ยวจะมีสลับสับเปลี่ยนกันมาเหมือนเดิม
พี่นะ ครับ สลับบ้าง
สลับบ้างนะฮะ
ครับ
คุณป๊อปภัทรพล
ครับ
นะฮะคุณท็อปสาเรศคุณแมวสมยศแดงยวน <laughs> ทำไมต้องยิ้มเลยครับพูดถึงคุณแมวสมยศ
คำเขา
ภาพล่าสุดผมไปติดตามใน Facebook ของคุณแมวสมยศนะ
เป็นไงบ้าง
ยืนอยู่ชายหาดปากบารา
เฮ้ย
ที่จังหวัดสตูล
เขากลับบ้านไปช่วงเมษายน
บ้านเกิด
ครับ
ยืนอยู่คนเดียวเหงาๆครับไม่มีคนอยู่เคียงข้างเลย
ยืนอยู่โง่ๆนั่งโง่ๆบนชายหาด
อ้าว ใช่ครับบางทีเราไปริมหาดชายทะเลเนี่ยมันสร้างกำลังใจให้เรานะเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงคลื่นไง
สบายสบายครับ สู้สู้อีกนะเขาเป็นหัวหน้าใช่ไหม
สู้สู้สู้กลับมาใช้ ถูกต้องครับเป็นหัวหน้าครับ
แต่ว่าลาก่อนรุ่นน้องอีก
<laughs> แล้วกลับมาทีหลังด้วยอ่ะ <laughs> คุณชอบเอาเรื่องจริงมาพูด
พอแล้ววันนี้มีข่าวแล้ววันนี้มีข่าวอะไรบ้าง
ก็คงจะต้องพูดกันถึงเรื่องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละ
ครับ ครับ
นะฮะตอนนี้ใกล้เข้ามาในช่วงท้ายฤดูกาลแล้ว เป็นไงในฐานะแฟนของหงส์แดงลิเวอร์พูล
ก็เลยอีกหนึ่งนัดไง
ครับ
เมื่อวันนี้บุกชนะเลสเตอร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาบุกชนะเลสเตอร์ 1-0 ก็เลยต้องการอีกเพียงแค่
ครับ
เกมเดียวชนะเกมเดียวก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
จริงๆเมื่อคืนวันอาทิตย์ถ้า ลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ได้
ครับ
ในขณะที่อาร์เซนอลถ้าแพ้ ก็จะเป็นลิเวอร์พูลที่ได้แชมป์ไปแล้ว
อิปสวิชถ้าชนะอาร์เซนอลได้แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์จบเลย
ครับ
ฤดูกาลนี้เป็นลิเวอร์พูลแต่ว่าอิปสวิชเอาอะไรนะครับอาร์เซนอลใส่
แต่
ชุดใหญ่ใส่สารพัดเลยนะพี่ว่าบูกาโยซาก้าใช่ไหมกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็มี
ครับ เลโดทอสซา
เลโอโดตซา
ทำ2ประตูเลย
2ประตูวันนี้ก็ยิง 4-0 เลย
ก็ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอม
อาร์เซนอลก็ขยับการเฉลิมฉลองของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกไปอีกสัก1สัปดาห์
ไปหนึ่งสัปดาห์เพราะว่านัดต่อไปลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์
ครับผม ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์เนี่ยส่งเลสเตอร์ลงไปเดอะแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อย
ครับ ตกชั้นแล้ว ตามหลังเซาท์แฮมป์ตัน อีกทีมเดียวที่จะตกน่าจะเป็นอิปสวิชทาวน์
น่าจะใช่ไหม
น่าจะเพราะว่าถ้าเวสต์แฮมขออีกแต้มเดียวก็อาจจะ ตกชั้นหมดเลย
อืม
เซาแธมป์ตันเลสเตอร์แล้วก็รวมทาง อิปสวิช3ทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมา
ครับถามในฐานะของแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูล
ครับ
ความมั่นอกมั่นใจในการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ตอนนี้เตรียมที่จะเฉลิมฉลองหรือยัง
มั่นใจแล้วมั่นใจแล้วแต่ก่อนไม่มั่นใจแต่ว่าพอรู้ว่าอาร์เซนอลเข้าไปเทสมาธินะครับไปมุ่งเน้นนะฮะ
มุ่งเน้น
คนอีสาน พูดตกอีสานนิดหน่อย
โอ้โห
ไปมุ่งเน้น
ครับผม
ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยบอกว่าเขาคงไม่เอาแล้วล่ะถ้วยนี้ขอแล้วกัน
ตอนนี้เขา อาร์เซนอลเขาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อย
เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง
อืโอกาสเป็นไงมองถึงการไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
โหสูสีนะ สูสีสูสีแต่ว่าเปเชเนี่ย เขามาดีนะ
อืมอืม
ใส่สูทนั่งเบนซ์มาเลยครับผม
ครับ ก็เหมือนว่าอาร์เซนอลคงไปโฟกัสที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก พรีเมียร์ลีกก็คงจะต้องปล่อยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตามหลังอยู่13คะแนน
13 แต้ม
แล้วเหลืออีกกี่เกมครับ
อีก5 เกม
อีก5เกม
ครับ
ถ้าลิเวอร์พูลได้อีก3แต้มคือจบเลย
จบไปเลยแต้มขาดแล้ว
ตอนนี้จองรถแห่ยังครับ
<laughs> เอาเงินมาก่อนสิ
เดี๋ยวเบิกที่บอสแมว
บอลแมวโอ้เบิกยากเบิกยาก
ใช่ ไม่ยากไม่ยากเพราะว่าช่วงหลังๆคุณป๊อปเบิกตลอดเลยนะฮะไปซื้อเนี่ยธงข้างหลังมาใช่ที่ประดับเนี่ยซื้อมาแผ่นละ20กว่าบาทเท่านั้นเองเบิกไป200ฮะ
อ๋อนี่เหรอ เบิกล่ะ โอ้โหช่อลานบางหลวง
<laughs> สบาย สบายช่วงนี้มีตังค์กินข้าว
ครับนี่คือสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีก
อืมอืม
นะฮะก็น่าจะจบสัปดาห์หน้า
อืม
ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอสเปอร์
ครับ
ชนะก็จบเลย
พูดถึงอีกหนึ่งทีมได้ไหม
ครับ
เนี่ย ในใจใช่อยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
แมนยู แมนยู
เป็นยังไงบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็ความในใจมันล้นเหลือเหลือเกินไม่เอาแล้วใช่ไหมในถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืม
แต่ว่ายืนยันแล้วนะว่าพออาร์เซนอลชนะอิปสวิชได้เนี่ยก็ทำให้ทีม
ก็
อิปสวิชเนี่ยไล่แมนยูไม่ทันแล้ว
อ่า
แมนยูจะรอดพ้นจากการตกชั้นแน่นอนแล้ว
อย่างนี้ก็ต้องปรบมือปรบมือแสดงความยินดีกับ
ปรบมือ รวมทั้งสเปอร์ด้วย
แฟนๆของปีศาจแดงด้วย
ไม่ตกแล้ว
ยืนยันการันตีไม่ตกชั้นแน่นอนแล้ว
ไม่ตกชั้นแน่นอน
อืม
ครับ
แต่ว่า
ไปเน้นยูโรปาลีก
เน้นยูโรปาลีกเหมือนกับทางอาร์เซนอลไปเน้นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
ดูเกมไหมแมนยูที่แพ้ให้กับวูฟแฮมตัน
เห็นว่าฮอยลุนยิงกี่โมงไม่รู้พี่ ฟอร์มไม่ดีใช่ไหมมีเอริกเซนด้วยใช่ไหม
ก็จริงๆอ่ะอีริกเซนผมว่าในส่วนตัวนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมได้ดีอ่ะมีจังหวะเปิดสวยๆหลายลูกแต่ว่าฮอยลุนจบสกอร์ไม่ได้มีจังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วมีเพื่อนเติมมาทางฝั่งขวาเจ้าตัวไม่เลือกที่จะจ่ายเลือกที่จะแบบล็อกยึกยักยึกยักแล้วยิง
ครับ เป็นไง ครับ ไม่เข้า
ติดบล็อก
โอ้
กองหลังมาสไลด์บล็อกทันพอดีแล้วก็มีจังหวะที่กานาโชปาดผ่านหน้าประตูไปให้แล้ววิ่งเข้ามาชาร์จแล้วมันไม่ทันไงฮอยลุน
ครับ
หายไปเยอะเลยนะ
ครับ
แต่ว่ารูเบนอมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาพูดถึงฮอยลุนเหมือนกันบอกว่าจะต้องให้กำลังใจต่อหมายถึงว่า ยังไงก็ต้องยิงให้ได้อะ เป็นกองหน้ายิงไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไง
กองหน้ายิงกี่โมงใช่ไหม
ใช่
ครับมาแลกกับนูนเยสของลิเวอร์พูลไหมล่ะ
ใครนะฮะ
นูนเยสไง
อ๋อฤดูกาลหน้าย้ายไหม
อยากเห็นว่าอาจจะย้ายทีมนะดาร์วินนูนเยส
ก่อนหน้านี้ต่อสัญญาไปแล้วเฟอร์จิลฟานไดค์
โมซาร่าแล้วก็วชิฟานไดแล้วก็เมื่อวานเทนยิงประตูชัยด้วย
ครับ
เทนเนี่ยก็ยังไม่บอกสถานการณ์ว่าเขาเนี่ยจะอยู่หรือจะไป
แต่ดราม่าเหมือนกันนะ
มีอะไรฮะ
ส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงสนามเป็นตัวจริงเป็นตัวสำรองใช่ไหม
เป็นตัวสำรอง ยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าซ้ายครั้งแรกเลยที่ยิงเข้าด้วยเท้าซ้าย
เออ
ซ้ายธรรมชาติ
ขวา
มลพิษ
กาลาเกอร์อดีตนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
ครับ
บอกว่า
ยังไง
อาร์เนอร์สล็อตไม่น่าส่ง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงสนามหรอก
อืมอืม
เพราะว่าใจเขาไม่อยู่กับทีมแล้วเขาจะย้ายทีมแล้วอะไรเงี้ย
อืม ไปอยู่มาดริดใช่ไหม
ก็โดนแฟนบอลเขาเรียกอะไรนะ
แต่วันนี้เขาถอดเสื้อนะแล้วก็ไปดีใจกับแฟนบอลนะ
บ่น ว่าเหมือนกัน ก็นี่ไง
ฟานไดเนี่ยผลักให้ไปอยู่มุมธงแล้วก็ดีใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ไปเชียร์ที่ King Power เลย
แล้วโมฮัมเหม็ดซาร่าเข้ามาดีใจด้วยไหม
มาสิ
เอาเหรอ
มาสิ
เห็นเขาโพสต์หลังเกมด้วยรูปที่อาร์โนเนี่ยวิ่งไปดีใจตรงมุมธงถอดเสื้อไว้ที่ธงด้วยนะ
ว่า ถูกต้อง
ทำเพื่ออะไรฮะ
ครับ <laughs> ก็สะใจไงเขารู้ว่าเขาเป็นสเกลเซอร์
แล้วโดนใบเหลืองไหมโดนใบเหลืองโดนใบเหลืองไหม
ขึ้นมาจากทีมเยาวชน
ยิงเสร็จถอดเสื้อโดนใบเหลืองไหม
โดนสิ โดนไปเหลืองโดนด้วย
แล้วมาได้ประตูเอาในช่วงเวลาสำคัญเลยนะ
นาทีที่ 75ลงมาไม่กี่นาทีแล้วยิงประตูชัยได้
ครับ
ครับนั่นคือสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ไทยลีกหน่อยไหม
คุณจะรีบมีธุระเหรอ
รีบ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  รีบรีบรีบไทยลีกหน่อย
สถานการณ์ของฟุตบอลไทยลีกเนี่ยตอนนี้ทีมลุ้นแชมป์อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทรูแบงคอกยูไนเต็ด
มีการเป็นไง ครับ โอ้
ต้องไปวัดกันวัดนั้นนัดสุดท้าย
เหลือเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อ
เหลือเชื่อนะ
เหลือเชื่อ ตามหลังแค่แต้มเดียวโอ้แต่ก่อนผมนึกว่าบุรีรัมย์เนี่ยคือจะนอนมานะ
ครับผม
ก็คือมาเหนือเมฆแล้วจะได้แชมป์แต่ว่าปรากฏว่าทรูแบงคอก มาจี้เหลือแค่แต้มเดียวเลยพี่นะก่อนที่จะลงเตะนัดสุดท้าย
ครับ
บุรีรัมย์เนี่ยจะเล่นในบ้านเจอหนองบัวที่ตกชั้นไปแล้ว
ครับ
ส่วนทรูแบงคอกจะไปเยือนพีทีประจวบที่สามอ่าว
นัดล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้ราชบุรี
ครับ
FC
ราชลี
2-3
ครับ
มาได้ประตูเอาในช่วงทดเวลาการแข่งขันนะสำหรับราชบุรีนะ
ทดเวลาบาดเจ็บไง ส่วนทรูแบงคอกเนี่ยก็เปิดบ้านชนะ BG 3-0 เลยเกมส่งท้ายที่มาเตะที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมหรือสนามทูสเตเดียมฤดูกาลหน้าไปเตะกับ
ครับ
BG แล้ว
อ๋อจะไปใช้สนามเดียวกับ BG
คล้ายๆกับเอซีมิลานก็อินเตอร์มิลานที่ใช้ซานซิโร่ไง
อ๋อใช้ชื่อสนามว่า
BG 2 Stadium ถ้าจำไม่ผิดนะ
True BG Stadium ฮะจำผิดครับ
มุก
อ๋อ
เอาหัก หน้า
True BG Stadium
ต่อหน้าธารกำนัน
ก็เอาเป็นว่าแต้มจี้กันมาเหลือคะแนนเดียว
ครับ
ต้องไปลุ้นวัดกันในนัดสุดท้ายว่าใครจะคว้าแชมป์
ใช่
แต่ว่าโอกาสของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อยู่ในมือนะ เพราะว่าลงเล่นนัดสุดท้ายในบ้านของตนเอง
แล้วก็เล่นกับหนองบัวที่ตกชั้นไปแล้วด้วย
ถูกต้อง
ส่วนทูเนี่ยต้องไปเยือนทูแบงคอกไปเยือน
ประจวบ
พีทีประจวบนะฮะที่เล่นที่สามอ่าวได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองมาก
ลูกทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
ใช่
มองโอกาสยังไงฮะ
โอ้โหก็เป็นบุรีรัมย์แหละแต่ว่าบุรีรัมย์อย่าลืมว่าก่อนที่จะเตะนัดสุดท้ายของไทยลีกเนี่ยจะต้องไปที่ซาอุดิอาระเบียไง
อ๋อ
AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทในรอบ
FC FC
Final Stage เจอกับอัลอาลี
ครับผม เอาอาลีมีใครบ้างเอาอาลี
ในรอบ8 ทีมสุดท้าย ก็มีโรเบโตฟิมิโน
ครับ
มีริยาดมาเลส
อืมอืม
จำได้2คน
<laughs> ที่เหลือก็เป็นนักเตะพวก
ใช่ใช่
ตะวันออกกลางอะนะ
พวกกาบี้เบก้าอะไรพวกนี้
อ่าอ่าอ่าครับผมครับ
ครับ เอดูอาโดเมนดี้ไง
อืมอืมอืมโอเคก็เดี๋ยวติดตามผลงาน
ครับ อย่าส่งมาแบบนี้สิ
ใน AFC ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ว่า
จำไม่ได้ เตะก่อนไม่เตะก่อน
แชมป์ของไทยลีกเนี่ยต้องไปวัดกันในนัดสุดท้ายของฤดูกาล
เตะที่ซาอุครับ ใช่
ซึ่งโอกาสของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อยู่ในมือของตัวเองถ้าหากว่าเก็บชัยชนะได้ในบ้านก็จบเลย
อยู่ในมือแล้ว จบเลยแต่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยเวลาเตะแบบเกมไม่ได้เลื่อนหรือว่าอะไรเขาใช้
นะฮะก็จะคว้าแชมป์
squad แบบ13 14คน15คนประมาณนี้
เดี๋ยว squad นี่คืออะไรฮะตัวผู้เล่น
ส ควอตก็คือกีฬาคล้ายๆตีเทนนิสอะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตัวผู้เล่น
ขุมกำลัง
อ่า
เขาใช้ประมาณ15-16คนเท่านั้นนะแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงผู้เล่นด้วยเหมือนกับลิเวอร์พูลอะบางครั้งมีการอ่อนล้าไง
ครับผม อืม ครับ อืม
พอไม่ได้เลื่อนเกมเตะไปเนี่ยเห็นไหมเป๋ตลอดนะหลังๆนะเสมอบ้างแพ้บ้างนะ
ครับ ครับ อืมอืมอ่ะก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่า
ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่
ครับ
หรือทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะคว้าแชมป์แรกของตนเองในฟุตบอลไทยลีกได้
โอ้โหคุณหน้าตาจริงจังมา
อ่าเดี๋ยวมาติดตามแต่ว่าที่น่าติดตามมากกว่าฟุตบอลไทยลีก2ไทยลีก1ก็คือไทยลีก2
ก เออ
ได้ดูบ้างเปล่าไทยลีก 2อ่ะ
สุดสัปดาห์ไม่ได้ดูข่าวแต่พี่โตโน่อะ
พี่โตโน่พาคิน
ลงเตะนัดสุดท้ายให้กับเกษตรศาสตร์แล้ว
เมื่อวานนี้มีชื่อเป็นสำรองนะ
ครับ
เมื่อวานอาทิตย์อ่ะ
อืม
ลงเตะที่สนามอินทรีจันทรสถิต
ครับ
นะฮะที่เกษตรศาสตร์บางเขนนี่แหละ
อืม
นะครับมีชื่อเป็นสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงสนาม
ครับ
นะฮะรักษาการประธานสโมสรพี่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์
ก็จะเป็นนัดสุดท้ายแล้วเพราะว่านัดไปเยือนนัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยไม่ได้ไปแล้ว
ไปเยือนนครศรียูไนเต็ด
ครับ
นัด สุดท้ายของฤดูกาลวันที่ 26 เมษายน
เห็นว่านักข่าวไปกันเพียบเลยนะพี่
ใช่ครับ
นักข่าวสายบันเทิงนักข่าวสายกีฬาเห็นว่าอาจจะเข้าไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหม
อืม อ่า ใช่เพราะว่า
ต้องเคลียร์กันนิดนึง
ต้องเคลียร์
ครับ
คนที่มี AD card ของฟุตบอลลีกก็ไม่สามารถเข้าไปได้เหมือนกันแต่ว่าก็เคลียร์กันแล้วน่าจะไม่มีปัญหาแหละ
อืม ครับ
แต่ว่าในเกมการแข่งขันเนี่ยเกษตรศาสตร์ FC
เสมอ
เสมอกับโปลิสเทโร FC 1-1
เพราะว่าเกษตรศาสตร์ต้องพูดหน่อยเพราะว่าเขาลุ้นพื้นที่เพย์ออฟเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่
อืม
7 ของตารางคะแนน
ครับ
นะฮะก่อนลงเตะเนี่ยแต้มเท่ากับลำปาง FC
อืม
44 แต้มเท่ากัน
ครับ
นะครับแต่ว่าลำปาง FC ชนะเชียงใหม่ 1-0
ลำปางบ้านเกิดของ
บ้านเกิดของภรรยาครับเอาละคุณจะแวะมาอีกแล้วไม่ได้นะ <laughs> ไม่เอาถ้าพูดเรื่องนี้ผมจะไม่พูดกับคุณด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอ
ผมจะหยุดการพูดคุยไว้แค่นี้
เวลาเจอน้องๆนักศึกษาฝึกงานสาวๆสวยๆคุณชอบพูดว่า
คุณจะให้ผมพูดได้ว่างั้น <laughs> ไม่มี
ไม่มี
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงเอ้าเดี๋ยวบอกภรรยา
ยังแข็งแรงดี
<laughs> สิ้นชีพไปแล้ว
โอ้โห ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรง
นะดื่มทุกวัน
อ๋อดื่มแร่ดื่มนม
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละฮะดื่มทุกวันไม่ไอเลยสักแอะหนึ่งนะครับ
พี่ไปเมียพี่พูดตรงๆเลยพี่นะ
ครับ
ถ้าเอาเงินจากการเนี่ยไปดื่มไปเลยนะพี่ซื้อบ้านได้อีกหลังเลยนะพี่
<laughs> จะพูดถึงเรื่องนี้มันจะไปเกี่ยวโยงกับพี่โตโน่
อะไร เออ
เพราะว่าเนี่ยที่มันมีดราม่า
ดราม่าใช่ไหม
ก็เพราะแบบนี้นะฮะผมจะบอกคุณเจ๋งไว้
ครับ อืม
รักเดียวใจเดียวแบบผมเนี่ย คือผมเนี่ยมีปมด้อย
ครับ
มีอาภัพนิดหนึ่งคือผมเนี่ยเป็นคนที่รักผู้หญิงได้ครั้งละคนเท่านั้นเอง
เออยังไง อืม
คือไม่สามารถที่จะรักซ้อนกันได้
อืม
จีบผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว
อ๋อ เวลาเจอคือว่าเราเจอกันช้าไปใช่ไหมเออเออครับผม
ถูกต้อง ผมใช้คำนี้บ่อยมาก
อืม
ถ้ารักอยู่กับคนนี้แล้วเนี่ยไม่สามารถแบ่งใจไปให้อีกคนหนึ่งได้ผมทำไม่เป็นไงคุณเจ๋งเนี่ยคุณทำบ่อยผมเห็นนะ
ใช่เปล่า ไม่มีไม่มีไม่มี
คุณเจ้าชู้
ไม่มีไม่มีผมไม่มีอืมผมอายุเยอะแล้วครับ
แต่ว่าเนี่ยมันถึงเป็นปัญหามาทำให้มันกระทบไปหมดเลยทั้งเรื่องงานทั้ง
เออใช่ ปวดหัวไหมปวดหัวไหม
ปวดหัวนี่ฮะ <laughs> คือเราตามข่าวเรายังปวดหัวเลย
โอ้เนาะเออเออแต่ถ้าเราหล่อเหมือนโตโน่แล้วก็ได้เหมือนกันนะพี่เนาะอืมเราก็น่าจะทำเหมือนเขาเลยไง
นะครับ คุณยังจะคิดหล่อเหมือนโตโน่
ไม่จะไปแช่ว่านจะไปแช่ว่าน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
<laughs> แช่ว่าแล้วห้ามโกหกนะครับ
ห้ามโกหกนะ
ใช่แล้วก็ห้าม
อืมแต่พี่หน่วงเนี่ยโกหกตลอดเลยนะพี่หน่วงพี่หน่วง
ใครนะ พี่หน่วงไหนฮะ
พี่หน่วงไง
พี่หน่วงกันชัยเหรอ
ใช่ฮะ
คุณอย่าไปพาดพิง
อ๋อไม่มีนะเออเออ
ก็พี่โตโน่จริงๆมาแต่ว่าไม่ได้ลงสนามนะ
ครับเรื่องของกีฬานะครับ
เหมือนมาอำลาตำแหน่งรักษาการประธานสโมสรของเกษตรศาสตร์
อืมอืม
FC แหละ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงผลงานของเกษตรศาสตร์ FC ก็ยังได้ลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟถ้าหากว่านัดสุดท้ายเนี่ยเอาชนะนครศรียูไนเต็ดได้แล้วไปลุ้นให้ลำปาง
เออ
FC ไม่ชนะ
มีลุ้นเพลย์ออฟอยู่เออเพราะว่าตอนนี้ชลบุรีเนี่ยน่าจะได้แชมป์ไทยลีก2แล้วนัดสุดท้ายตอนนี้ไปจ่าฝูงใช่ไหม
ไม่ชนะ เอาจริงแล้ว
นัดสุดท้ายไปเยือนสุพรรณสุพรรณตกชั้นไปแล้ว
ก็ยังไม่ได้ 100%
ก็ไออยุธยากับแพร่ดันไปเสมอกันไงถ้าว่าคู่นี้มีผลแพ้ชนะชลบุรีขึ้นเลื่อนชั้นเลย
เสมอกัน ถูกต้อง
กลับไปเล่นในศึกไทยลีก1ฤดูกาลหน้าทันที
แต่พอคู่นี้
เสมอสมันเกอร์
เสมอกันเนี่ย
ครับ
ทำให้ชลบุรีต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายที่จะบุกไปเยือนสุพรรณบุรี FC
สุพรรณเนี่ยตกชั้นไปแล้วแต่ก็น่าไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดแต่อย่าลืมว่าถ้าชลบุรีดันไปแพ้เนี่ยแพร่กับอยุธยาเนี่ย
ครับ
head to head ดีกว่าชลบุรีนะ
ถูกต้อง
อ่าไม่แน่นะ
นี่แหละฮะก็ต้องแบบใส่กันสุดแหละ
เออเออ
โค้ชเป็นโค้ชวังไหมของชลบุรี FC
โค้ช วังใช่ฮะ ธวัชชัยดำรงองค์ตระกูลแล้วก็มีสินทวีชัยเนี่ยเป็นผู้จัดการทีม
ครับผม
อ่า
ก็แน่ๆแหละผมว่าชลบุรี
ครับ
FC น่าจะเลื่อนชั้นขึ้นมาฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลหน้า
ไม่น่าพลาดนะ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งทีมแพร่ยูไนเต็ดกับ
อยุธยา
อยุธยาต้องไปแย่งกันเพื่อที่จะขึ้นชั้นแบบอัตโนมัติ
รู้สึกอยุธยาเนี่ยจะเล่นในบ้านนะพี่นะแพร่ไปเยือนมั้งถ้าจำไม่ผิดเอา 2ทีมแล้วก็อันดับ3ถึงอันดับ6ไปเพลย์ออฟหา 1ทีมเลื่อนชั้นต่อไปอืม
แบบอัตโนมัติใช่ไหม ครับ ครับผม ส่วนเรื่องของพี่โตโน่เห็นคุณบอกว่าจะเต้นโชว์หน่อย
ไม่มีพอแล้วพอแล้วอายเด็กๆเขา
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่ลองหน่อยละ
เมื่อวานนี้เบโตโน่สัมภาษณ์ป่ะ
จริงๆเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยตรงนะแต่ว่าสื่อมวลชนก็ไปตามเก็บภาพตอนที่เขาเหมือนพูดอำลาแฟนๆฟุตบอลของนาคามรกตเกษตรศาสตร์
ไม่สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะ
FC
สัมภาษณ์แบบโตโน่สิ
สัมภาษณ์ <laughs> ผมให้คุณดีกว่า
ก็
เอาคุณพูดดีๆคุณพูดดีๆผมถามอยู่เนี่ยเอาคิดว่าไงสถานการณ์ของทีมมีโอกาสที่จะเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในฟุตบอลไทยลีก1ไหม ได้พื้นที่เพลย์ออฟไหมครับคุณโตโน่
ก็
เอาดีๆฮะ
ถามว่าอะไรนะ
ผมจะกลับแล้วนะฮะถ้าคุณไม่พูดเนี่ย อ่ะ
หยอกหยอกโตโน่หยอกหยอก
ยังไงก็ต้องพูดแบบพี่โตโน่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันบอกว่าขอกำลังใจให้กับเกษตรศาสตร์
ครับ
FC หน่อยได้ไหม
ครับผม
นะครับ
ให้กับคนที่
คนที่รักเกษตรศาสตร์ขอเสียงหน่อย
ครับรายการเราฮามากเลยน้องน้องหลับแล้วพี่
แต่พี่โตโน่จะไม่อยู่อะ โอ้โห นี่แสดงว่าฮาจริง
ฮาจริงฮาจริง
ฮาจริงฮาจริง
โอ้ฮาจนหลับเลย ไอ้นี่ ฮาจริง
โอ้โห
โอ้ น้องไม่กล้า
แต่ว่าก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะสำหรับ
ครับ ไม่เรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวแต่ว่าถ้าว่าในมุมมองในมุมของกีฬานะผมว่าคุณโตโน่เนี่ยเขาเก่งนะเขาถีบเกษตรศาสตร์เนี่ยกลับมาอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟแล้วก็พาทีมเนี่ยมีเงินแล้วก็มีเงินเดือนให้กับนักเตะด้วย
อืม อืม ครับ
มีพันธมิตรกับ BG ด้วยใช่ไหม
อืม
สโมสรในญี่ปุ่นด้วยนี่ต้องชมเขานะอันนี้พูดตรงๆเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวผมว่า
ครับ ถ้าให้ เลือกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานคุณเลือกเรื่องไหนฮะ
<laughs> ผมเรื่องงานนะ
อืม
ส่วนตัวก็ส่วนตัว
เอาดีๆผมเห็นคุณอ่านแต่เรื่องส่วนตัวไถตลอดเลยอ่ะ
ไม่มีผมไม่เคยฟังคลิปอะไรเลยไม่รู้เรื่องเลยพูดตามตรง
คุณดูคลิปคุณไมค์ตลอดอะ ที่เป็นแฟน
คุณมาเนี่ยคือที่เป็นอันนั้นใช่ไหม
เป็นอันนั้นเป็น <laughs> ใช่นะครับ
อันนี้ <laughs> ไม่เป็นกิ๊กกันหรือว่าไง อันนี้ไม่รู้คุณนิชาก็แฟนตัวปัจจุบันคนปัจจุบันใช่ไหม
เอาจริงอะสรุปเรื่องนี้รักเดียวใจเดียวดีที่สุดแล้วคุณเจ๋ง
นะครับ
เหมือนคุณกับผมอย่างเงี้ยปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับเราเลยไม่มีทางไม่มีทางเกิดแน่นอน
<laughs> ไม่เกิดเลย ครับผม รักเดียวใจเดียว
อืม ใช่ครับผม <laughs> เอาวันนี้เวลาของเติมตลอดหมดแล้วแหมจะให้น้องไมค์กับน้อง
เวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว ครับ